ปัจจุบันนี้วงการอุตสาหกรรมผลิตภาพยนตร์มีอัตราการเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งในและต่างประเทศ และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณคณะผู้ประกอบการธุรกิจภาพยนตร์จากต่างประเทศ ที่ได้เดินทางมาสำรวจสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำภาพยนตร์ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง สาม เมษายนนี้ค่ะ
ที่จะให้เขาไปชมคือที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่ตะลุเตา นอกจากนี้ก็ยังจะให้เขาได้มีโอกาสพบกับผู้ประกอบการภาพยนตร์ไทยเรา แล้วก็รวมทั้งบริษัทภาพยนตร์ต่างๆของเราที่จะมีสถานที่เป็นพวกสตูดิโอถ่ายทำเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีศักยภาพเป็นทั้ง pre แล้วก็ post production ของหนังเรื่องต่างๆ ก็มองว่าเรื่องศักยภาพของประเทศไทยเราที่จะเป็นสถานที่ถ่ายทำนะคะ ก็มีโอกาสมาก ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเรา
ไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วย